จ๊ะเอ๋ ยังนอนอยู่เลย สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผม มื้อนี้ให้พี่น้องมาเบิ่งยาแก้ผิดกรรมเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่าสิผิดกรรมหั้นแหละพี่น้อง ตาก็สิบวมบวมแล้วก็สิรู้สึกแบบปวดในโตหน่อยหนึ่งเนาะ เป็นหยังจั่งผิดกรรม เพราะว่าข้อยย้านข้อยแพ้ครีมอาบน้ำเนาะพี่น้อง ครีมอาบน้ำของลูกนั่นแหละ ตอนอยู่กรรมน่ะไปอาบน้ำให้ลูกก็ผิดกรรมพี่น้อง ผิด ปวดหนัก มันได้กลิ่นนะมันก็แพ้นะ มันแบบกลิ่นมันแรงเกินไปเนาะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เหม็นแสบขึ้นในสมองพู้นเนาะ กลิ่นมันเข้าไป นี่ก็ยังรู้สึกว่าเหม็นเหม็นกลิ่น กลิ่นครีมอาบน้ำอยู่เนาะ ครีมอาบน้ำเด็กน้อยเด้พี่น้อง ครีมอาบน้ำของลูกนี่แหละ ก็เลยเป็นวินวินเนาะ ทุกเทื่อพี่น้องอาบน้ำให้ทุกเทื่อก็สิเหม็นทุกเทื่อเนาะ แล้วก็สิแพ้ ลางเทื่อข้อยก็อาบน้ำซื่อซื่อให้เนาะ ข้อยอาบเองนะ แต่ แต่ถ้าอันนี้ก็มีแต่อีแม่เลาอาบให้เนาะ ใส่ครีมอาบน้ำนะมีแต่อีแม่อาบให้น้อง อาบให้ลูกหั้นแหละ นี่ก็สิมาแก้กรรม เวลาผิดแล้วก็มากินยาพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งยา เห็นอยู่บ่เด้อพี่น้อง แม่ก็มาแล้วเนาะพี่น้อง เด้ นี่ก็เป็นหิน นี่ก็เป็นยาเนาะ นี่พี่น้องยา ยาแก้กรรม มันเป็นหากไม้เนาะ หากไม้หรือแก่นไม้นี่แหละ ง่าไม้นี่ จัก จักไม้อิหยังเนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นยาแก้กรรมเนาะ เราพ่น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 แล้วเราก็กินโลดเนาะพี่น้อง ก็สิไคเนาะ สิไคแหน่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวสิพ่นเนาะ
บัดบัดนี้
เอาถ้วยใส่น้ำ
เฮาสิเอาลงหั้นเฮาเอาถอดขึ้นมาจนเบิด
เอาขึ้นโตตกไป
ลูกก็นอนพี่น้อง
บัดนี้ท่อท่อตัวเก่าหั้นใส่ได้บ่หรือว่าเอาตัวมาตัวใหม่
บรรยากาศยามมื้อแลง
ตัวเก่าใส่บ่ได้
อืม
มัน
มันคนละอย่าง
มันบ่หลายปะโถบ่ใส่ท่อ
บ่หนาสี่ทอดหาทอดทอด
นี่ นี่พี่น้อง เอาน้ำใส่แล้วก็พ่นเนาะ ผล นี่ ผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าเป็นยาแก้กรรมเนาะพี่น้อง แก้ผิดกรรม แล้วข้อยกินก็เซาแล้วพี่น้อง ถ้าเรารู้สึกว่าหนัก รู้สึกว่าอันนี้ กินแล้วก็เซาเนาะ เวลาผิดกรรม ผิดของกิน ผิดกิน เราเหม็นกินอิหยังจั่งซี้นะ แล้วเราก็มากิน ก็สิเบาในตัว นี่รู้สึกว่าหนักในตัวหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่แรง แต่ก็นิดหนึ่งหั้นนะ ก็กินเนาะ คนไปจนกว่ามันสิขุ่นพี่น้อง แล้วมันก็สิออก คนแล้วแหละพี่น้อง กินเรียบร้อยเฉย ลงถ่าย <laughs> ลงถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คนแล้วแล้วเราก็กินเนาะ บ่ต้องคนหลาย คนส่ำเรานี่แหละ กินนั่นแหละเนาะ มันก็มีรสชาติขมขม นี่พี่น้อง ขมขมแล้วก็แฮ่งคนหลายก็แฮ่งขมหลายเนาะ กินบ่ขมปานใดดอกพี่น้อง มันก็สิแก้กรรมเนาะ แก้พิษกรรม กินสักพักไปแล้วก็สิมีแรง สิเซาหั้นนะ ฟังเบิ่งว่าสิเซาอยู่บ่ รู้สึกหนักหนักหน่อยหนึ่งเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดกิน อาบน้ำพี่น้อง ลูกนอนเนาะ ลูกนอนเราก็เตรียมอาบน้ำอาบในให้มันเรียบร้อยซ้ำ อันนี้ลูกตื่น ไปอาบน้ำ ไปสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ นี่นางนอนอยู่ ยามมื้อแลงจั่งซี้ฮะ บ่ค่อยဆောหรอก แต่ว่าบัดตอนยามนอนหั้นนะ เพิ่นกว่าเพิ่นสินอนได้ สามสี่ทุ่ม อีแม่นึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าวพี่น้องมื้อนี้ ก็คือเมนูไก่นะ สิต้มจืดไก่ไก่ นี่พี่น้องกินข้าวจ้าวข้าวหุง ข้าวหุง เห็นหุงอยู่บ่เนาะ นี่ข้อยกินอันนี้พี่น้องมื้อนี้ รู้สึกว่าแน่นหน้าอกหน่อยหนึ่งเนาะ ก็เลยบ่กิน ต้มจืด นี่ อืม ต้มจืดเนาะ ใส่ผัก ผักกาดดอกกับอันนี้ แต่รู้สึกแน่นแน่นก็เลยบ่อยากกิน ก็สิเฮ็ดต้มใหม่ เดี๋ยวเตรียมโตอาบน้ำเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง แล้วค่อยไปเบิ่งเนาะว่าสายป่านสินอนตอนจักโมง ไป โอ้ยยังบ่ทันตื่นพี่น้อง นี่ก็เป็นเวลาหกโมง เฮ็ดกับข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ อาบน้ำเปลี่ยน เฮ็ดกับข้าวก็จนแล้วแล้วพี่น้อง ลูกสาวยังบ่ทันตื่น กินข้าวเนาะซ้ำ เราก็เตรียมตัวกิน นี่กับข้าว เป็นต้มยำไก่ กินกับข้าวหุง ต้มยำไก่บ่ได้ใส่หยังเนาะพี่น้อง ใส่ตะข่ากับขิง เกลือ รสดีหน่อยหนึ่ง พ่นยากินยาแล้วไข้แน่เลยพี่น้อง ดีขึ้นนะ รู้สึกบ่หนักโต ปานใด กินข้าวก่อนพี่น้อง น้องยังบ่ทันมาเนาะ ไปข้างนอกก็บ่ทันได้มีไผมา อีแม่เฮ็ดกับข้าวอยู่ ในขี้ไผ พี่น้อง กินข้าวก่อน ตื่นแล้วพี่น้อง เห็นน้าบ่าวมาแล้วตื่น น้าบ่าวมาเสียงดัง ขนของมา เสียงดังได้ตื่นนะนี่
มันเป็นแต่ดอนบ่
ไอ้นิว อ่ะ โอ้ ไอ้นิวคือปั่นเขาใหญ่แท้ว่า
อันเขาง่ายแต่ว่าคนสิกินอยู่พี่
ว่ะ โอ
อืม้
กินกับมะขาม
สบายดี
โอ้ ตื่นแหละ อืม
ตื่นแล้วบ่ ฮะ
เบาดุมได้ติ ดุมเสียง
อืม ตกกู อืม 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 กู อืม
นี่
นอนเถิงหน่อย
อืมนอนเต้นเว้นเนาะ
อืม บ่ไหบ่หัว
จนฮอดค่ำ
ตื่นมาก็บ่ไห
บ่ให้ตัวบ่
หอมหนอกหน่อยติหอมหนอกหน่อยติ
น้ำหนองแน่ติ
หอมหนอกแน่
โอ้เท่านี้โอ้
โอ้จะได้ยังมากิน หืมอ้าวปอดอ่ะปอดอายหน่อยติ
ไหวมะขาม อ่ะ
ขนาดเลย
เอ้ยอยู่ซื่อก็หัว หืม
อ่ะ
หืมโอ้คือคำใหญ่เลย
ง่ายตัว
อืม
โอ้คือกำใหญ่แท้
กลับน้อยเดียว <laughs> ก็หมดง่าย
เห็นแต่เขา
นี่นี่คอยจับแบบง่ายเร็วนี่
โอ้
เขาจะคอยจับ
โอ้ยตึงแล้วลูก โอ้เฮ็ดหน้าคือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น คือเฮ็ดหน้าจั่งซั้นอู้
อืม
อู้ อู้ อู้อิหยังวะเพิ่นว่าแล้ว
อืม
โอ้ อิหยังวะ
คือมัน
เหี่ยวหั่นติ ขี้บ่หรือเหี่ยว ฮะขี้
เดียว ไป
กินแล้วก็เหี่ยว
ไป อืม อืม อืม
อู้เป็นอยู่บ่อู้เป็นอยู่บ่
ไม่เหี่ยว
เออเหี่ยวเว้ยเปียกเบิด
เหี่ยวครับเหี่ยวดี ทุกคน
มันขี่วะฮะ
เหี่ยวเว้ย
ยี่ โอ้ คือว่าหาแนวห้องงามๆมันน่ะ
บ่ได้ฮ้องแพมเพิร์สเนาะพี่น้อง ให้เหี่ยวลงนี่เลยซะมันจั่งเย็นเนาะ มันมักเย็นเย็น
อู้ฮีอู้ว้าอู้อู้
อืม อืม
โอ้
สิงามอยู่บ่เด้
อืม
นะคือจุจีนี่
โอ้งามกว่าเจ้าหั้นแหน่เธอสุกเอ้ย
นะคือจุจีนี่
หาเบิ่งไงไปสิงามเนาะล่ะเนาะ เป็นลาลาเนาะ
เป็นดารา
เป็นลาลา ลาลาไทยลาลาลาวเนาะล่ะเนาะไปบ่สอน
นี่อ่านอย่าเบิ่งครับจะประจำยังให้อ่านเยอะ
เจ้าคือจำหน่อยเถอะล่ะ
จะเขา ไอ้บ้าง ไอ้กินให้มันดอกอืม อืม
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 นี่นะเฮ้ย
กินเบิดเลย
มะขามมะขามเปียก มะขามกวนอะไรพี่น้อง
กินดูดู
เรากินน้ำมันก็นะ
ดูดู ดูดู
อืม
เราขัดได้อยู่
อืม
เราก็กิน
อืม
เขาว่าอันนั้น เขาว่า
ไปซื้อ
เขา เขาว่าระบาดถูก
บ่ดื้อดอกตอนนี้ท่าเบิ่ง
เป็นไง
ท่าเบิ่งตอนใหญ่แล้วก็ตอนสินอนนี่
อืม
นอนยากยากเลยนี่ จักหน่อยนี่พี่น้อง จักหน่อยตอนสองทุ่มสามทุ่มนี่อืม
ตอนที่นอนเหรอ
เออปงแล้วก็ไห้ปงแล้วก็ไห้โลดเด้อท่าเบิ่งเด้อ ท่าเบิ่งพี่น้องท่าเบิ่ง
มันนอนอะไรนี่ให้ให้มันนอนเบ็ดมันแนวนี้นะ
อ่ะมันก็นอนก็ขึ้นยากเนาะ
แล้วมันนั่งดูตาก อ่ะ
หืม
ท่าเบิ่งว่าสินอนยากส่ำใดพี่น้อง
ฉันนั่งดูตาก
เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ
โอ้
ปงแล้วก็ให้ปงแล้วก็ให้ได้ อิหยังวะ อ้าว
เฮ้ยแม่นบ่หยิบเนี่ย
ยิ้มบ่เลยอิหยังวะ
มันเป็นกี่อ่ะ
เอาท่านนอนพี่น้อง แม่ก็อุ้มให้ อยากกินนม
อืม อืม
กินนมบ่อิ่มสิให้อีก
มันโดดเนาะ มันโดดมันโดดมือนะ อืม
โอ้ยเพิ่นอยาก เพื่อสินอนพู้นแหละดึกพู้นแหละนี่ แม่อยากนอนแล้วได้นี่
ปลามันปลามัน
เอาสบมือออกเพราะมันดูดมือแล้วได้หาไหม
อืม มันตัดผม
เอาดู มันสิบ่จักดูดทันที อันนี้มันสิดูดกับปานมันเอง
แพ็คนี่
นั่น
อันนี้อะไร
อันนี้เอาแต่เอาโตกัน
อันนี้ของปหนึ่งแล้วก็อันนี้ของปหนึ่งตัวเนาะ
มันเคยดูดอันนั้นทุกมื้ออะเด้มันก็อันนี้
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
เอาออกแล้วพี่น้องเอาออกก็ย้านมันขูดหน้ามันเองเนาะอันนี้เบิ่งแหน่นี่
เจ็ดโอเคพอ
เล็บมือมันแหลมแต่ตัดแต่เด้
ปหนึ่งครบแล้ว
ค่อยตัดแต่พี่น้องแต่ว่ามันก็ขูดได้หั้นแหละ
เอาใช้เลย นี่ตัว
แน่แน่แน่
ปสองเหรอ
แน่
กลางคืนนี่
ปสอง
บ่นอน
แน่ แน่อยากบ่ อ้าวอยากอยากอ่ะอ้า
มาอีแม่
โอเค
อะอยากอยาก อยากอยากอยาก
เอาเสือ
หลายตัว
เอาเสือห้องผู้หญิงนะ
แน่เพิ่งมันอะ
มันจืดนะคะ
อันนี้เนาะ
ใส่บ่
เสือห้องผู้หญิงนะ
นก
มันเป็น
นกไปนก
ไง
ก็มันคือสิอยู่ห้อง
นกน้อย
คือหนุกเลยเนาะ
ผู้ชาย
อืม
หนุกที่อ้าปากเลยเนาะ
อืม มันเป็นสูตรเลย
อืม
เลย นอนยากแหละพี่น้องมื้อแลง เพราะว่าเพิ่นนอนอันนี้ได้
แม่ค้าก็เบิ่งจุ้มจุ้มหาเบิ่ง
เนี่ย
แม่ค้าก็บ่คักอะไรนะแม่ค้า
แล้วโอนมาให้กูเลย
นะ
แล้วโอนมาให้กูเลย
โอนแล้วบ่
อืม
เอ๊ะ ให้เบิดเท่านี้ได้ให้
เบิดเลย สี่สิบหกแล้ว
บ่คือ เอากระฟองมา เออ มันซ่าตัวอันนั้นเด้
ใช่ทางห้อง
มื้อนี้นอนง่ายพี่น้อง
ซ่ามา สมสม เฮ้ยบ่แม่น
เพิ่นสิถ่ายคลิปเพราะว่านอนง่ายง่าย
ชานมเย็น
ปกตินอนยากคือหยังนี่
สี่สิบสอง
มันเป็นอะไรกัน
แบ่งกันแบ่งกัน
แห
แบ่งอยู่
โอ้ยยุ
สองสี่หกแปด สิบสองสิบสองสอง
น้ำตาลสี่กรัม
โอ้ยยุเข้ามาเด้ตัวหนึ่ง
น้ำตาลนะใส่
ไขมัน
นี่
หนึ่งสอง
โซเดียม
เอามา
นี่พี่น้องยุ
สามหกสี่สอง
กะสิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันต้องใส่น้ำแข็งเขาซื้อน้ำแข็งมา
หลับแล้ว ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วพี่น้อง
มีทั้งหมดอ่า สองสี่หกเจ็ด เจ็ด
สิสามทุ่มแล้ว
สิบสี่สิบสี่สิบสามซอง
มื้อนี้นอนไว ผิดปกติ เดี๋ยวก็สิขอตัวนอนก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิป
เยอะโอวัลติน
บ๊ายบาย
น่าจะ
บ๊ายบาย
เอาโลด บ่แม่น
ฝันด
โอีวัลติน
ขนาดเสียงดังเลยนี่พี่น้องยังนอนดับเสย
แต่กี้ตอนยังน้อยคือจะว่ายาอยากกินอยู่ ก็บ่มักปานใดโอวัลติน
แต่กี้ให้ถ่ายปาก
ซุมื้อนอนยากคือหยังนี่
บ่ได้มักบ่ได้มักจักจั่งใด
บ๊ายบาย